การจัดสวนด้วยต้นกล้วยไม้ เป็นการเพิ่มคุณค่าทางจิตใจให้กับผู้ปลูกเป็นอย่างดี เพราะเมื่อถึงเวลาที่ต้นกล้วยไม้ออกดอกให้ชื่นชม ผู้ปลูกก็จะมีความเบิกบานยินดีที่ได้เห็นความงามของดอกกล้วยไม้นั้น ท่านทราบหรือไม่คะว่า ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตกล้วยไม้เขตร้อน และกล้วยไม้ยังเป็นไม้ดอกเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย เพราะประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกดอกกล้วยไม้เป็นอันดับหนึ่งของโลก ปริมาณกว่า 20,000 ตัน มีมูลค่าการส่งออกกล้วยไม้ตัดดอกกว่า 2,000 ล้านบาทต่อปี ลักษณะทั่วไปของกล้วยไม้เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวที่มีส่วนต่างๆสมบูรณ์ คือมีราก ต้น ใบ ดอก และผล รากของกล้วยไม้ไม่มีรากแก้ว และมีเนื้อเยื่อที่แตกต่างจากรากพืชทั่วไป เรียกว่า วีลาเมน ลักษณะคล้ายฟองน้ำหุ้มอยู่ด้านนอกสุดของราก ช่วยในการดูดความชื้นจากอากาศ ลำต้นของกล้วยไม้ไม่มีแก่นไม้ ใบของกล้วยไม้มีหลายลักษณะ ทั้งใบแบน ใบกลม และใบร่อง บ้างก็สีเขียว หรือมีลวดลายบนใบ ดอกกล้วยไม้เป็นดอกสมบูรณ์เพศ แบบสมมาตรด้านข้าง มีกลีบดอก 6 กลีบ โดยมี 1 กลีบที่มีลักษณะแตกต่างจากกลีบอื่น อาจมีขนาดเล็กลงหรือโตขึ้น และมีสีสันผิดไปจากกลีบอื่น จึงมีชื่อเรียกเฉพาะกลีบนี้ว่า ปาก หรือกระเป๋า ผลของกล้วยไม้เป็นฝัก เมื่อแก่จะแห้งและแตกตามแนวสันบนฝัก ภายในมีเมล็ดเป็นฝุ่นผงจำนวนมาก เราสามารถจำแนกการเจริญเติบโตของกล้วยไม้ได้เป็น2แบบ แบบแรกคือ กล้วยไม้ประเภทไม่แตกกอ ที่จะเจริญเติบโตขึ้นไปทางยอด กล้วยไม้จำพวกนี้จะมีระบบรากเป็นรากอากาศ เช่น สกุลแวนด้า และสกุลมอคคาร่า ซึ่งไม่จำเป็นต้องปลูกในดิน เพราะรากจะมีความสามารถพิเศษในการยึดเกาะต้นไม้ และสามารถดูดความชื้นจากอากาศได้ดี ทั้งยังมีส่วนปลายรากที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ด้วย และแบบที่2คือ กล้วยไม้ประเภทแตกกอ จะมีระบบรากทั้งที่เป็นรากดิน รากกึ่งดิน และรากกึ่งอากาศ กล้วยไม้ประเภทนี้จะอยู่ในเครื่องปลูก เพราะต้องมีวัสดุปลูกให้รากได้ยึดพยุงต้นไว้ เช่น สกุลเอื้องดิน สกุลฟาแลนนอปซิส และสกุลรองเท้านารี เป็นต้น บางสกุลอาจมีลำต้นที่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง เป็นลำลูกกล้วย สะสมอาหาร เช่น สกุลแคทลียา สกุลออนซิเดียม และสกุลหวาย เป็นต้น กล้วยไม้ที่ปลูกและจัดแสดงในเรือนกล้วยไม้ของอุทยานหลวงราชพฤกษ์นี้ มีทั้งกล้วยไม้พันธุ์แท้ที่จะออกดอกปีละ1ครั้งตามฤดูกาล โดยเฉพาะสกุลหวายที่มักออกดอกในช่วงฤดูร้อน เช่น เอื้องสายน้ำผึ้ง เอื้องมอนไข่ เอื้องคำ เอื้องครั่ง เป็นต้น และกล้วยไม้พันธุ์ลูกผสมที่มีสีสันสวยงาม สามารถออกดอกได้หลายครั้งในรอบปี ซึ่งภายในพื้นที่มากกว่า 6,000 ตารางเมตรของเรือนกล้วยไม้ คุณจะดื่มด่ำไปกับความสวยงามของกล้วยไม้นานาพันธุ์ที่มีรูปทรง สีสัน และกลิ่นหอมที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม้พันธุ์ลูกผสมยอดนิยม เช่น กล้วยไม้สกุลฟาแลนนอปซิส แคทลียา แวนด้า ออนซิเดียม ซิมบิเดียม และหวายลูกผสมเป็นต้น และระหว่างทางเดินภายในสวน มีธารน้ำเล็กๆ ทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงความชุ่มชื้น และร่มเย็นของบรรยากาศเสมือนอยู่ในป่าใหญ่ และหากท่านสังเกตรอบๆแนวรั้วสวนกล้วยไม้นี้ ท่านจะเห็นเพชรหึง กล้วยไม้พันธุ์แท้ที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดลำต้นเมื่อโตเต็มที่สูงได้กว่า 2 เมตรเลยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจเรื่องการดูแลต้นกล้วยไม้เมื่อออกดอก ถ้าอยากให้ดอกกล้วยไม้บานอยู่กับต้นได้นาน ต้องระมัดระวังการรดน้ำให้มากค่ะ ควรรดเฉพาะบริเวณโคนต้น หรือบริเวณราก ไม่รดน้ำโดนดอกกล้วยไม้ เพราะจะทำให้กลีบดอกช้ำ ร่วงโรยเร็ว พื้นที่อีกส่วนหนึ่งของเรือนกล้วยไม้คือ เรือนไม้ดอก เป็นอาคารเรือนกระจกที่แสดงพันไม้เมืองหนาว ซึ่งเป็นพันไม้ที่สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง องค์การมหาชน ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรบนพื้นที่สูงปลูกเพื่อเป็นการค้า เช่น ฟูเซีย อาซาเลีย อากาเพนทัส เจอราเนียม ไซคลาเมน คาเมเลีย ดัสตี้มิลเลอร์ เป็นต้น ซึ่งพันไม้เหล่านี้ล้วนเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ปกติจะเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำ อากาศเย็น และอุทยานหลวงราชพฤกษ์ได้นำพันไม้ดอกเมืองหนาวเหล่านั้นมาจัดแสดงไว้ในเรือนไม้ดอก ควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ระหว่าง 16-20 องศาเซลเซียส เพื่อให้เหมาะสมกับการปลูกเลี้ยง โดยจะหมุนเวียนนำพันไม้ดอกเมืองหนาวมาจัดแสดงให้นักท่องเที่ยวได้ชมความงามตลอดทั้งปี ถัดจากเรือนไม้ดอกออกไปคือสวนรวมพันธุ์เฟิร์น ปลูกร่วมกับคล้าและไม้ใบประดับในร่มชนิดอื่นค่ะ การปลูกต้นไม้หรือหาต้นไม้มาเลี้ยงนั้น ไม่เพียงช่วยสร้างความรื่นรมในพื้นที่ของท่านเท่านั้น ยังช่วยสร้างสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ เพิ่มอากาศบริสุทธิ์ เกิดความสุขทางด้านจิตใจที่ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ และพืชพันธุ์ในยามที่ได้ดูแลต้นไม้ที่รักด้วย ใครที่ชื่นชอบการทำสวน หรือแม้แต่ที่กำลังมองหาไอเดียในการตกแต่งบ้านด้วยสวนสวยรูปแบบต่างๆ ลองมาชมเรือนกล้วยไม้ อุทยานหลวงราชพฤกษ์เพื่อนำไปต่อยอดแนวคิดในการรังสรรค์พื้นที่สีเขียวร่มรื่นในบ้านของแต่ละท่านดูนะคะ